สวัสดีตอนเช้าพี่น้องหมอกลง หิมะพร้อมพุ่นละฝนตกพร้อม บรรยากาศ เห็ดผึ้งเลือดค่ะพี่น้อง
สี อืม
โอ้ <laughs>
โอ้ยได้เห็ดหนึ่งสองดอกแล้ว
อันนี้เห็ดผึ้งเลือดอะ เอาตัดขาให้ FC ดูหน่อยเอ
เอ้ยดูสิเนี่ย
้ ยอุ้ยอร่อยเนี่ยอร่อย
สีเหลืองอลามเลยมันก็สีทองเลยเนี่ยเนี่ย
สวยเนาะ ลุ้นจบเห็นไหมมาก็เจอและโชคดีนี่ดอกหนึ่ง
ไม่ตัวนี้ไม่เอาละ อุ้ยนี่อีกดอกนึง
นี่ดอกหนึ่งนี่ลิ้นล่ะ
ไหนอะ
นี่ทิตา
โอ้ย แฮ่เซ่ว่าเดี๋ยวเซ่แจ๋
อืม
เฮ้ยคอหัก โอ้ยคอหัก
ไม่เอาไม่เอา เอา
นี่
อร่อยเนี่ยยอมรับบลูนศพอร่อยบลูนศพบลูนศพ
นี่มันสีแดงนะ กินได้เหรอ
เออคอยกินไปไม่รู้เห็ดผึ้งเลือดค่ะพี่น้อง
สี
โอ้ อันนี้เห็ดผึ้งเลือดอะ
โอ้ยได้เห็ดหนึ่งสองดอกแล้ว
เอาตัดขาให้ FC ดูหน่อยเอ
เอ้ยดูสิเนี่ย
้ ยอุ้ยอร่อยเนี่ยอร่อย
สีเหลืองอลามเลยมันก็สีทองเลยเนี่ยเนี่ย
สวยเนาะ ลุ้นจบเห็นไหมมาก็เจอและโชคดีนี่ดอกหนึ่ง
ไม่ตัวนี้ไม่เอาละ อุ้ยนี่อีกดอกนึง
นี่ดอกหนึ่งนี่ลิ้นล่ะ
ไหนอะ
นี่ทิตา
โอ้ย แฮ่เซ่ว่าเดี๋ยวเซ่แจ๋
อืม
เฮ้ยคอหัก โอ้ยคอหัก
ไม่เอาไม่เอา เอา
นี่
อร่อยเนี่ยยอมรับบลูนศพอร่อยบลูนศพบลูนศพ
นี่มันสีแดงนะ กินได้เหรอ
เออคอยกินไปไม่รู้ เห็นไหมนั่น โอ้ย jättefin โอ้โหเอาเฉือนโอ้โหเฉือนแล้วคนเฉือนวันนี้โอ้โหโอ้โห
อุ้ย ฮอนยูฮัน
เอาตัดขาตัดขา
โอ้ยดูสิเนี่ยสวยไหม
โอ้โหสวยสวย
สวยไม่สวยหนอนก็กินอ่ะ
เออก็เอาที่หนอนออกไม่ต้องเอาไปเหลืองๆอ่ะ
นี่เขาจะได้เกิดอีกก็ทิ้งเขาไว้นะทู่
โอ้ยเยอะแยะ
ว้า
วายหนอนอุ้ยแต่สวยนะใต้ท้องมันยังสีขาวอยู่เลยนะ
ว้าย ภาคภูมิใจที่ได้ดีจัง
ปะ ต่อ แต่มุดเข้าไปแต่มันจะเห็น
เข้าไปนิดนิด
บอมุดดอกเอาข้างนอกนี่แหละ
เก็บนี่
ดึงออกแล้วกัน
ดูสิเนี่ย
หล่อนสวยมันกำลัง
หล่อนลบต้นไม้หล่อนกูโอ้โหขายาวยาว นี่
เอาฟองมันออกด้วยยายอย่าเว้นแต่ขามันน่ะ
ฟองมันไม่เอา
ฟองมันอ่ะ
เก็บไว้ที่เขา
เออ มันอยู่ใต้ under träd
มันต้อง ไปคุยเขี่ยเหรอ
โอ้
ฟองมันเนี่ยไม่อร่อยหรอก
นายเอาออก
มันทำเขาบอกมันทำให้มันเหนียวเนี่ย
อย่า เขาเอาออกละค่ะเหลืองเขาเอาแค่ไอ้ขาวๆเนี่ยขาวๆเนี่ยเขาเอาเนี่ยเอาคอหักนะ
เออ แต่เหลืองๆเนี่ย มันจะเป็นน้ำเหนียวเยอะ
น้ำเหนียวไม่อร่อยแต่สวยนะคะสวย
อันนี้อะไรวะเขาเรียกคอนิวหันเหรอ
คอยุหันซาสเตนศพมันจะขาสั้นอันนี้คอยุหันเดียเอ็นทีน
จะเกิน พิมพ์มาเลยเธอ
ย่อห่อ ยา แดนซีดันอู้ได้
ว้า
วาย
ย ว้ายขาเขาหล่อน
Titta vi fått svamp Joken โอ้โห
โอ้ ยติตา ลองสม
คนเก็บเห็ดมานี่
คนเก็บเห็ดเนี่ย
Joken kan du kolla fram där också där en till stycken den höger sidan บอกให้ลุงไปเอาอีกดอกหนึ่งตัวนั้น
แถวนี้
เข้าไปข้างในก็มีอยู่นะ
เนี่ย
มีเดี๋ยวค่อยเข้าไป
เข้ามาดูสักหน่อย เดินดูสักหน่อยก็โอเคนะโอ้แต่มืดวะ
มืดมืดดูลุงไปเอาอีกต้นนึง
เนี่ยรอยใครมาเก็บวะเนี่ยมาเขียนวะเนี่ย
ก็ลอยไม่รู้มีเยอะแยะแม่ ตอนใดเนาะสิได้เห็ดตรงนั้นมาใส่ตะกร้า เดือนมันเลยนั่นน่ะนั่นสองดอกโน่นอีกต่างหากโคตร
เอาละว่า
เอาคนเก็บมา
ได้เห็ดได้เห็ด
สวยเนาะ
ของเข้ามาอย่างนี้
คนเก็บเห็ดพอจะเห็นโอ้
แข็งเดอะเลย
โห
นี่นะใครเขาเฉือนไว้เต็มอ่ะนะ
เออก็คนนั่นน่ะอีกสองดอกเห็นปะล่ะที่ตา
สงสัยเองนะมั้ง เห็น
เออ ขาสวยโอ้โหเต็มตะกร้าแล้วมั้งนี่
ตรงนี้มันก็ ยัง
เอาไม่เอาอีกสองดอกค่อยๆเปียกก็ไม่เป็นไรแล้วค่อยไปเปลี่ยนที่บ้านเออมันสนุก
โอ้ยช่างมันเถอะ
นี่อีกสองดอกพี่น้องสองดอกมึงไง อีกสองดอก
อีกสองดอกเฮ
เห็ดยัง้งามอยู่เนาะ
ย ใครเนาะเขาเดินผ่านน้องเห็ดแล้ว
เออส่วนมากฝรั่งแหละเขาเข้ามาแต่ฉันนะข้างในค่ะ
นี่
นี่ค่ะสองดอกพี่น้องโอ
นี่ สองด้อก
ย
ใครก็ได้เขามาเก็บมันนะ
อีกสองดอกดูดิเนี่ยคนเก็บเห็ด <laughs> ไหนปาดขาให้เขาดูหน่อย
นี่
นี่โอ้โหมันเริ่มมีน้ำเนาะ
เริ่มฝ่อ
เริ่มฟอ ดอกน้อย เดี๋ยวเอาสิไปให้เพิ่นตัดนี่พี่น้อง สองดอกนี่พี่น้อง เก็บไป เนี่ยเดินตรงมาเนี่ย พาหมูมาเก็บ ว้ายข้อขาด พี่น้องสามดอก เอออึบ ดอกเนี่ยเอาได้ปะโอ้มันอยู่ไกลเอาอยู่ไกลมันอ๋อ เอาหัวหลุด นี่ดอกหนึงพี่น้อง พอดีงาม นี่พี่น้อง หมูถ่าอยู่ข้างล่าง อันนี้ เอาได้ นี่ดอกหนึงพี่น้อง โอ้ยเห็ดก็ยังพอมีให้เก็บโอ้ย สิไปให้หมูตัดค่ะ ดอกหนึง ดอกหนึง ดอกหนึ่งโอ้ยเห็ดยังมีเก็บให้เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย สิเอาไปให้หมูตัดขาข้างนอก ดอกหนึงพี่น้อง โอ้ยเปียกเบิดว่าเสียนสิบ่ได้เห็ดพากันมาย่างมันซื่อๆ นี่ต้องหลายดอกนะพี่น้องเนาะนึ่งพี่น้อง
โอ้ย
แม่กำลังไปเฉือนค่ะ
นู่นน่ะเห็นไหม
ในหยิบสว่าง
อันนั้นน่ะเหรอ
เอาได้บ่น้อเห็ดกูมือนี่เอาใส่ละเห็ด
ต่อแล้วมันตำตูด
อุ้ยงาม
โอ้ยสวยจังเลย ดูสิเนี่ยหนูโอ้ยดูสิเนี่ยยาวแล้วไม่อยากปล่อยเลย
ดูดิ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 สวยสวยตอนได้สิตัดแล้วค่ะแห้งหนาวอยู่เอาตัด
ตัด
เห็ดตะมุอ่ะเห็ดตะมุอ่ะ
โอ้ยดูสินี่สวย
สวยสวยเห็ดยอมรับว่าสวยวันนี้วันอะไรนะวันเสาร์ตุลายังเห็ดยังเกิด
Titta vad fin det var.
Fin นะดู
Oj.
Komma hem.
Oh, vad lång också. Jag vill inte släppa det. Det är lång.
สวยสวยแต่ฟองน้ำแบบนี้เอาออกนิดนึงเพราะมันเริ่มเหลืองแล้วเวลา
แต่มันยังแข็งอยู่
แต่แข็งอยู่ แต่ว่าเอาออกเถอะเวลาไปเอาไปกินนะ
แล้วก็กินออกมันจะเป็นยางเหนียว
แต่ยอมรับว่าเห็ดฝั่งนี้นะยังสวยแน่นแน่นแน่นเยอะอยู่
นี่แน่นปุ๊บเลยอันนี้ไม่ใช่บ่
อุ้ยอย่าเพิ่งเอาเยอะแยะอยู่สโกเกนนะวิสโกเออพอมันอดลิตนะ
เอออันนี้
อันนี้โอ้สวย
สวยมากเลย
แม่เวลาเก็บเห็ดนะแม่เวลาเก็บเห็ดเขาให้กบด้วย ข้างหน้าน่ะกบอ่ะกบยะสปอร์มันไง
สปอร์สปาม
โอ้ฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหมแม่ไอ้มากเลย
ใบไม้ผลิค่ะ
เลยใบไม้ผลิ
ดูกันฟีน
สู้กันฟีนสวยงาม ไปต่อเก็บจะพาไอ้คุณแม่กับคุณลุงไปเก็บ
วันนี้อากาศดี
Ska vi plocka kantarell eller vad Joken? พาคนแก่มาเก็บอันเห็ดพี่น้อง เออเพิ่นมักมา slappna av ของเพิ่น slappna av ก็หมายถึงว่า สูดอากาศคลายโกงคลายเครียดพี่น้องตบก็เห็ดผึ้งเนยเหมือนกันนี่พี่น้องลอกเมือกมันออกอร่อย
ไปลอก
อร่อยเนี่ยเนี่ยเก็บ
มีงานทำ
นี่ไงเนี่ยข้างล่างเอออร่อยฉันก็เอาไปอยู่นี่สองดอกเอาด้วยนะ
เดี๋ยว
เห็ดผึ้งเนยใช่ป่ะหรือเห็ดผึ้งทรายนะบางคนเขาจะบอกว่าเห็ดผึ้งทรายเห็ดผึ้งเนย
ข้างใต้มันก็เหลืองเหมือนกันนะ
เอออันนี้มันยังไม่แก่เรื่องของเรื่องนี่ไอ้สองดอกนะ
อุ้ย
อันนี้คือมันแก่ไงไอเนี่ย
เดี๋ยวเราก็ไปแกะอันนี้มันออกเนาะ
เอออันนี้คือมันแก่
แต่มันหนึบดีนะเนี่ย
เบิ่งค่ะลุงกับยายมาเก็บอันเบิ่งฝรั่งเก็บเห็ด
Ja, Viger Jörgen.
เขาจีปาดเอาแบบนั้นเขาไม่ได้เอามือเลยนี่ฝรั่งเก็บเห็ด
หลัง
นั่นเนี่ยแม่ขาใหญ่ๆเห็นไหมนั่นน่ะ
อืม
นั่นแหละ
เราต้องเขี่ยมัน
ขาเหลืองมันมีขาดำกับขาเหลืองเนาะเนาะแม่เนาะ
เออ
มันพี่น้องนี่อันนี้เห็ด บ้านนั้นเขาเรียกเห็ด
ไม่รู้สีม่วงเนี่ยเคยเจอนะสีม่วงเนี่ยเขาบอกมันกินได้ใช่ไหม
นายอย่าไปเก็บมาเลย
อย่างเงี้ย
ขอบคุณกับพี่น้องเอ้ยก็ได้เห็ดอยู่เด้
เห็ดเยอะอยู่เด
ใส่ใส่เห็ด้เห็ดขั้นตะแลนใส่มาให้เบิ่งนะขั้นตะแลนอยู่บ้านอีกโอ้นี่เห็ด่ใต้ขั้นตะแลนขาเหลืองเออนี่ก็มีพี่น้องโอ้เดี๋ยวลายอยู่พา
นี นี่นี่นี่อีกนี่
ลุงพายายมาเก็บเห็ดพี่น้อง ขอบคุณได้หลายมื้อนี้ สงสัยเห็ดข้อยุหันเห็ดผึ้งหวานกะเบิดละพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องจ้า สวัสดีจ้า ทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงมีแต่โชคตลาภเงินทองไหลมาเทมาเด้อค่ะเด้อ